Honda Jazz ตัวท็อปกับออปชั่นที่คุณ ต้องรู้ ไปดู สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับแก้วยูสคาร์ลำลูกกาคลองเจ็ดบริการด้วยสัจจะและไมตรีนะครับร้านนี้จำหน่ายรถยนต์มือสองเกรดพรีเมียมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแก้วเองหรือผมเองนะครับจะพาทุกท่านไปชมกับ Honda Jazz ตัวท็อปนะครับก็คือ หนึ่งจุดห้า เอส วี ปี สองพันสิบสาม ว่าเขามีออปชั่นที่เป็นอัตลักษณ์พิเศษยังไงบ้าง มีจุดเด่นที่น่าใช้ยังไงบ้างนะครับและรถของร้านเรานั้นน่าสนใจยังไงบ้างครับเดี๋ยวพาไปชมพร้อมกันเลยครับเรียนเชิญครับ ครับสิ่งแรกเลยนะครับสำหรับตัว Honda Jazz ที่เป็นตัวท็อปนะครับตัว เอส วี นะครับกันชนหน้านะครับจะเป็นแบบเซาะร่องสปอร์ตนะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกในตัวเลยนะครับ ถัดมานะครับ ไฟเลี้ยวนะครับจากที่เคยอยู่แก้มนะครับจะถูกย้ายมาอยู่ที่บริเวณกระจกมองข้างนะครับทั้งสองด้านเลยนะครับ มือเปิดนะครับต้องเป็นสีเดียวกับตัวรถทุกบานเลยนะครับ สำหรับล้อที่ให้มานะครับจะเป็นลายห้าก้านคู่นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางขนาด สิบหก นิ้วเท่านั้นนะครับสำหรับตัวท็อป ด้านท้ายของตัวรถนะครับบริเวณกันชนท้ายนะครับจะเป็นแบบเซาะร่องสปอร์ตนะครับเหมือนตัวโฉม Japan นะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังแบบ สี่ จุดครับ สำหรับภายในนั้นนะครับจะเป็นโทนสีดำนะครับสปอร์ตนะครับ แล้วก็มีปุ่มปรับกระจกด้านซ้ายด้านขวาเป็นไฟฟ้าพร้อมกับปุ่มพับกระจกนะครับ พวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัยสามก้านลายสปอร์ตนะครับ บริเวณด้านซ้ายของพวงมาลัยนะครับจะมีปุ่มนะครับ ปรับมัลติฟังก์ชันต่างๆของตัวรถนะครับและบริเวณด้านหลังของพวงมาลัยนะครับจะมีปุ่ม Paddle Shift นะครับ มีหน้าที่ไว้สำหรับปรับบวก และลบเกียร์ด้วยมือของเราเองนะครับ นั่นหมายถึงว่าเราสามารถขับแบบสปอร์ตด้วยปลายนิ้วสัมผัสครับและที่แนะนำไปนั้นนะครับก็จะเป็นอัตลักษณ์นะครับเฉพาะตัวท็อป หนึ่งจุดห้า เอส วี ของ Honda Jazz นั่นเองนะครับและ Honda Jazz นะครับยังเป็น Rare Item นะครับตัวใหม่ของบ้านเราอีกนะครับ ซึ่งท่านใดที่หาอยู่นะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ร้านแก้วยูสคาร์ลำลูกกาคลองเจ็ดได้เลยครับ และถัดจากนี้ไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปตรวจสอบสภาพความสมบูรณ์ของรถคันดังกล่าวนี้ครับ เริ่มจากห้องโดยสารนะครับจะต้องมีความสะอาดเรียบร้อยนะครับและไม่มีชิ้นส่วนใดๆนะครับที่มีการแตกหรือหักนะครับภายในห้องโดยสารของรถคันดังกล่าวนี้จะสมบูรณ์มากเลยนะครับสำหรับเบาะนั่งแถวสองของ Honda Jazz นั้นนะครับ จะเป็นรถที่นั่งสบายมากนะครับหลังคาสูงโปร่ง และยังสามารถปรับและพับเบาะได้หลายรูปแบบครับ รูปแบบแรกนะครับจะเป็นโหมดปรับ เบาะนั่งพับขึ้นนะครับสำหรับท่านที่ต้องการวางของที่มีความสูงพอสมควรนะครับ เราสามารถยกเบาะขึ้นนะครับแล้วก็ ปรับขาพับลงมาเพื่อเป็นตัวล็อกได้เลยครับ นอกจากนี้นะครับใต้เบาะนะครับยังมี จุดลับนะครับสำหรับเก็บอุปกรณ์สำคัญสำคัญของเราด้วยนะครับ เวลายกเบาะขึ้นมานะครับจะมีปุ่มหมุนเพื่อเปิดลิ้นชักเล็กๆออกมาได้ครับ รูปแบบถัดมานะครับจะเป็นแบบสเปซนะครับก็คือ พับเบาะนะครับแถวสองลงราบไปกับพื้นแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยครับจะให้พื้นที่เก็บสัมภาระมากขึ้นกว่าเดิมอีกครับ ถัดมานะครับจะขอพาไปชมความสมบูรณ์ของโครงสร้างตัวถังของรถคันดังกล่าวนะครับ เริ่มจากนะครับประตูหลังนะครับ ต้องเรียบร้อยนะครับไม่มีการชนไม่มีการเปลี่ยนน็อตไม่มีการขยับใดๆทั้งสิ้นนะครับ รางน้ำด้านหลังนะครับต้องเรียบร้อยสมบูรณ์แบบดีนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ เราถ่ายให้ดูทั้งสองฝั่งนะฮะทั้งขวาและด้านซ้ายนะครับ ห้องเก็บยางอะไหล่ต้องสมบูรณ์แบบด้วยนะครับไม่เคยติดตั้งแก๊สมาก่อนนะครับ ซิลเลอร์นะครับแผงตั้งท้ายนะครับจะเป็นสีครีมไข่ไก่จากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ บานพับประตูและโครงสร้างหลักนะครับต้องเรียบร้อยนะครับไม่มีรอยถลอกใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทั้งด้านล่างและด้านบนนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นเพจของตัวรถนะครับ Honda นะครับจะใช้เพจเป็นสีเขียวนะครับและใช้รีเบตสีเงินยิงนะครับทุกอย่างต้องเรียบร้อยนะครับต้องไม่เคยมีการดัดแปลงหรือแกะมาก่อนนะมาที่บานพับประตูฝั่งขวาบ้างนะครับต้องเรียบร้อยนะครับเหมือนกันกับฝั่งซ้ายที่ผ่านมานะครับ นอกจากนี้นะครับรถ Honda เดิมๆจากโรงงานนะครับบริเวณประตูคนขับด้านขวานะครับ จะมีจุดแจ้งสเปคลมยางที่ต้องใช้ด้วยนะครับ มาที่ฝากระโปรงหน้าบ้างนะครับจะต้องเป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ซึ่งฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับจะมีส่วนสำคัญในการดูอยู่สี่ส่วนนะครับ อันดับแรกนะครับจะต้องมีบาร์โค้ดนะครับซึ่งบาร์โค้ดที่มีตัวเลขต่างๆนี้จะเป็นบาร์โค้ดที่มีเลขตัวถังตรงกันกับเพจที่ถ่ายไปแล้วสีเขียวนั่นเองครับ อันดับสองนะครับจะต้องมี information ต่างๆนะครับแปะอยู่ อันดับสามนะครับสติกเกอร์มอกสีเขียวก็ยังต้องมีอยู่นะครับ และอันดับสี่ก็จะเป็นสเปคน้ำยาแอร์นั่นเอง สำหรับตัวคานหน้านะครับที่อยู่บริเวณหน้ารถนะครับต้องมีความเดิมนะครับเก่าตามสภาพนะครับ ใหม่ตามสมควรตามกาลเวลาของเขานะครับค่อยๆดูไปเลยนะครับ จะต้องไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับไม่มีการพ่นทำสีใหม่อย่างเด็ดขาดนะครับ มาบริเวณที่คอ ไอ ดี ที่ทุกท่านเห็นอยู่นะครับ จะเห็นว่าจะมีสีต่างๆแต้มอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวนะครับสีเขียวก็ดีนะครับ และผมจะแพนไปยังส่วนต่างๆนะครับ อย่างปั๊ม เอ บี เอส นะครับจะมีสีเขียว สีฟ้า สีเหลืองนะครับ แต้มอยู่ ตามจุดปลั๊กสายไฟและท่อต่างๆนะครับ ก็จะมีสีแต้มๆอยู่นะครับ สีเหล่านี้นะครับจะเรียกว่า คิว ซี Marking ครับ คิว ซี Marking นะครับเป็นสัญลักษณ์ของความเดิมของรถนะครับ ตอนที่โรงงานประกอบนะครับแผนก คิว ซี จะต้องทำการตรวจเช็คแต่ละระบบให้เรียบร้อย และทำการมาร์กสีไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์นะครับ นั่นหมายถึงว่าท่านจะได้รถที่มีความเดิมอย่างแน่นอนเป็นอะไรเดิมอะไรแท้จากโรงงานนะครับ เพื่อความอุ่นใจในการเป็นเจ้าของครับครับ และทั้งหมดก็จะเป็นอัตลักษณ์นะครับของ Honda Jazz ตัวท็อปนะครับ หนึ่งจุดห้า เอส วี ปี สองพันสิบสาม นะครับ รวมไปถึงนะครับการดูโครงสร้างเดิมๆของรถที่ผมได้อธิบายไปพอสังเขปแล้วนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ Honda Jazz นะครับก็สามารถมาติดต่อทดลองขับที่ร้านแก้วยูสคาร์ได้เลยนะครับ ร้านของเรานะครับอยู่ที่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ มีบริการส่งไฟแนนซ์บริการลูกค้าทุกท่านทั่วประเทศนะครับ มีบริการจัดส่งถึงที่ทั่วประเทศไทยถึงหน้าบ้านคุณเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับรถทุกคันของทางร้านเรานะครับ มีบริการหลังการขายให้นะครับ หนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลนะครับ และมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศไทยนะครับ สำหรับราคา Honda Jazz ตัวท็อปคันนี้นะครับ เราขายในราคาพิเศษอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ หากลูกค้าท่านใดที่เห็นคลิปนี้นะครับ ราคาจะถูกปรับมาเป็น สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ใช้สิทธิ์ออกรถศูนย์บาทได้นะครับ และหากลูกค้านะครับทำเรื่องออกรถในเดือนตุลานะครับ จะได้โปรโมชั่นขับฟรีอีก เก้าสิบ วันอีกด้วยนะครับ สำหรับยอดผ่อนของรถคันนี้นะครับ จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ รถสภาพสวยแบบนางฟ้าอย่างนี้นะครับ ที่ร้านนี้เรามีแค่คันเดียว หากท่านใดสนใจนะครับ เรียนเชิญได้เลยนะครับ เอกสิทธิ์สำหรับรถคันนี้มีให้สำหรับท่านคนเดียวเท่านั้นครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ